พร้อมกันนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะมัะทุอิมิตสังมหานาธิยา อาเทวทานังสุรขันตานังสัพภเทวานังเอตินาสักการเณนะสัพภเ,นะเทเวปูเชมะข้าพระเจ้าทั้งหลายขพน้อมบูชาจเจ้าแม่นาถ ข้าวสีทันดอนแม่ยานางเรือและเทพพยดาทั้งหลายที่สิงสถิตอยู่หน้าบริเวณปากอ่าวแห่งนี้โดยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้ด้วยข้าพระเจ้าทั้งหลายจะได้ประกอบกุศลกิจ กุเทศส่วนกุศลให้แก่คุณนรงประสิทธิ์พรคุรคณผู้วายชนณบัดนี้จะได้ประกอบพิธีลอยอธัธิและอังคาราของคุณนรงประสิทธิ์พรคุณผู้วายชนขอเจ้าแม่นาที เท้าสีทันดรแม่ย่นางเรือและเทพยดาทั้งหลายได้โปรดคุ้มครองรักษาอัธิและอังคารของคุณโรงประสิทธิ์พรคุณผู้วายชนและขอได้โปรดอนุโมทนาดลบันดาล ให้ดวงวิญญาณของคุณนรงประสิทธิ์พรคุณผู้วายชนจงไปสู่สุคติในสัมปรายภพประสบสุขในทิพยาวิมานชั่วเนตรนิรันการเทินสา